ไปครับผมวันนี้นะ session แรกที่เราจะเข้าไปนั่นก็คือลานจอดรถนะครับ ไปครับ Explorer Style นะครับ Active Style นะ แบบที่พี่ไม้บินให้ดูกันเป็นประจำนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ ที่แคบแบบนี้น้องๆต้องฝึกให้ดี อากาศดีมากครับผมเช้านี้ ลำนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ พี่ไม้กำลังทดสอบนะครับ อย่างเคร่งเครียดเลยนะ กับลำนี้นะครับ นั่นก็คือ CineLog นะครับ สองห้า ไปครับ บรรยากาศดีครับ เสียงนก โอเค เตรียมความพร้อม อาร์มลำลุยกันครับผม ออกเดินทางกันครับ กับจุดนี้นะ พี่ไม้ก็แวะมาดูไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ไปครับผมวันนี้นะ session แรกที่เราจะเข้าไปนั่นก็คือลานจอดรถนะครับ ไปครับ Explorer Style นะครับ Active Style นะ แบบที่พี่ไม้บินให้ดูกันเป็นประจำนะครับ ค่อนข้างยากนะครับ ที่แคบแบบนี้น้องๆต้องฝึกให้ดีนะ ซึ่งถ้าใครที่ลงเรียนนะครับกับพี่ไม้นะครับ ก็จะมีนะครับลักษณะเป็นแบบอาคารจอดรถแบบนี้นะ อยู่ในบทที่เก้านะครับ ลุยกันนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เราก็หาช่องทางแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็บินไปเรื่อยๆ ไหลๆ ร่อนๆนะครับ ตอนนี้นะพี่ไม้ไม่ได้เปิด Rocksteady นะครับ ปิดนะครับ เวลาที่พี่ไม้บินฟรีสไตล์พี่ไม้ก็มักจะปิดไว้เสมอนะครับ อาจจะมี prop wash บ้างนะครับ เล็กน้อยไม่ซีเรียสนะครับ Power Loop ไปเลย พ้นไหม พ้นหรือเปล่า โอเคนะครับ ไปได้นะ รอดไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ ลุยกันต่อครับ เดินทางนะครับ ขึ้นที่สูงกันบ้างนะ โอเค น้องๆที่เริ่มสนใจนะครับ หรือว่ากำลังฝึกซ้อมกันอยู่นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะ ฝึก simulate ให้เยอะนะครับ ให้เยอะที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่า ถ้าใครที่ได้ลองบิน simulate แล้วนะครับ ก็จะเห็นนะ มันก็จะมีนะครับสถานที่แบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยได้ลองฝึกลองซ้อมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาบินที่จริงแบบนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะ เรื่องของลำนะ นี่ถ้าเป็นลำพวกลำห้านิ้วหรือไซส์ใหญ่เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เสียงมันดังนะครับ บินนิดเดียวก็มีเจ้าหน้าที่มีคนมาเตือนแล้วละนะครับ แต่เหมือนตัวนี้เนี่ยที่พี่ไม้ใช้เนี่ยคือไซส์มันแค่ สองจุดห้า นิ้วนะ นี่ขนาดพี่ไม้บินแบบอัด stick ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้ ฉิวเฉียดนะครับ เวลาที่เราจะไปบินสถานที่ต่างๆแบบนี้นะครับ น้องๆก็อย่าลืมนะ คุยกับเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับ นะเวลาที่ เราไปแต่ละสถานที่นะครับขออนุญาตเขานะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยถ้าเป็นไซส์ใหญ่พี่ไม้ไม่แนะนำเลยนะพี่ไม้พี่ไม้ไม่บินเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นไซส์พวกสี่นิ้วห้านิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของวันเวลาด้วยวันนี้นะครับเป็นวันสงกรานต์สงกรานต์นะ ก็ไม่มีใครเลยเห็นไหมครับเงียบหมดนะครับจะมีแค่เจ้าหน้าที่นะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ควรที่จะแจ้งให้เขารู้นะเพื่อที่จะ บอกให้เขาทราบนะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนะเราก็ยินดีที่จะรับผิดชอบนะครับคือคือเราก็ต้องบอกเขาอะนะว่าเราก็ไม่มีที่บินนะ เรามีโดรนเรามีอุปกรณ์นะแต่จะให้เราไปบินที่ไหนเราไม่มีที่บินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสถานที่ที่โล่งๆแบบนี้พี่ไม้คิดว่ามันเหมาะที่สุดแล้วล่ะครับเพียงแต่เราก็ต้องเคารพสถานที่นะ ดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูทักษะของตัวเองเป็นหลักนะครับว่าเราสามารถที่จะบินได้มากน้อยขนาดไหนข้ามไหม โอ้ โอเค ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับซึ่งก็เป็นสไตล์แบบที่พี่ไม้บอกนะครับนั่นคือ Active Style นะครับพี่ไม้ก็เน้นแบบนี้แหละไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรนะ ไปเรื่อยๆนะครับบินชิลบ้างช้าบ้างต่ำบ้างอ่ะขึ้นสูงกันบ้างเนี่ยให้เห็นนะ เห็นไหมครับมันก็เป็นสถานที่ที่จริงๆอ่ะมันก็คือมันปลอดภัยนั่นแหละเพราะว่า <laughs> มันไม่มีคนนะครับมันดีกว่าที่เราจะไปบินพวกข้างถนนนะหรือว่าเอ่อบินตาม เอ่อแหล่งชุมชนนะครับเหมือนแบบเนี้ยเราก็เราก็ดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็เรื่องของเวลาเหมือนวันนี้พี่ไม้มาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะพี่ไม้ตื่นขึ้นมาปลุกไก่นะแล้วก็มาเลยนะครับมาลงไปโอ้ยน้ำโอ้ เนี่ยนะครับในการบินนะเราก็ เอ่อมีความตื่นเต้นนะสนุกสนานนะผสมกันไปนะครับแล้วก็โอ้ บางครั้งเนี่ยก็หมุนจนเวียนหัวเองนะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับน้องๆต้องรับให้ได้นะมันมีโอกาสนะครับที่ มันจะร่วงหล่นชนเสียหายนะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะน้องๆก็ต้องฝึกซ้อมนะ ให้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะ โอเคครับถึงแก่เวลาครับแบตเตอรี่นะครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยลงจอดกันครับผม ถือว่า เอส เอฟ Safe Flight ครับปลอดภัย จอดตรงไหนดีหาที่จอดก่อน โอเค น้องกลับมาแล้วโอเคนะครับ เอส เอฟ Safe Flight นะครับปลอดภัยแบบฉิวเฉียดไปหลายจุดเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมโย่